และนี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของสนามนี้นะครับ ต้องวิ่งข้ามสะพานลอยฝั่งตรงข้ามครับ Race Director จิตใจคุณทำด้วยอะไร ให้นักวิ่งวิ่งขึ้น เขาความสูงสะสมรวมหนึ่งกิโลเมตรนะครับ สูงมากนะหนึ่งกิโลเมตร แล้วให้วิ่งข้ามสะพานลอยอีก บ้า แต่จะบอกว่าสนุกมากนะครับ เป็นการ challenge ร่างกายสุดๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครึ่งครับ เราอยู่กันที่เขาค้อครับ วันนี้มาวิ่งเขาค้อมาราธอน ผมวิ่งระยะ super half ยี่สิบหกกิโล กิ๊กวิ่งระยะ super mini super mini ป่ะ
ใช่
เขาเรียกอะไรไม่รู้สิบสามกิโล
Super mini
นะครับ เราไม่ได้มาวิ่งเขาค้อกันสองปี แล้วปีนี้เปลี่ยน route ด้วยนะครับ ก็วิ่งขึ้นเขาเยอะขึ้นนะครับ โอเคนะเราเดินไปที่จุดปล่อยตัว ปล่อยตัวคนละที่กันด้วย ของผมไปปล่อยตัวที่ route สิบสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่รู้ตรงไหนรถสิบสอง
ระยะมินิเขาปล่อยตัวที่จอร์ดี้แลนด์เหมือนเดิม โอเคไป โอเคครับ ไปเซเว่นทานกาแฟมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เวลาตีสามสิบนาทีเลยครับ เดี๋ยวต้องแยกกันละ ผมจะไปปล่อยตัวที่ route สิบสอง แล้วกิ๊กก็จะวิ่ง สิบสาม กิโลปล่อยตัวที่จอร์ดี้แลนด์นี่แหละนะครับ โอเค ไปแล้วนะ
จ้าตัวเอง
เจอกันที่เส้นชัยเด้อ ถึงแล้วครับ route สิบสอง สถานที่ปล่อยตัวของระยะ ยี่สิบหก และ ห้าสิบ นะครับ ยังไม่เคยมาปล่อยตัวที่นี่เลย เดี๋ยวดูกัน ตอนนี้ใกล้ตีสี่ครึ่งแล้วครับ ทางสนามเขาก็เริ่มนำวอร์มออกบุญร่างกายกันละ อีกประมาณสิบนาทีจะปล่อยตัวครับ
ระวังจริงๆระวังจริงๆอย่า speed ทิ้งเพื่อนเชียว
อีกประมาณห้านาทีนะครับจะปล่อยตัวได้เดี๋ยวไปเข้าบล็อกปล่อยตัวแล้วครับวันนี้วิ่งยี่สิบหกกิโลนะครับเป็น super half นะครับ
ระวังด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเราได้ทำประกันไว้ให้แล้วนะ Generali ทำประกัน ไว้ให้ท่านแล้ว แต่ไม่อยากให้ใช้ประกันแต่เรามีประกันให้ท่าน
cut off อยู่ที่ หกชั่วโมงนะครับคิดว่าน่าจะทันอยู่นะครับ
มีโรงพยาบาลวิษณุเวชนะครับ มาดูแลท่านด้วยนะครับ แน่นอนแต่เราก็ไม่อยากให้ท่านได้ใช้บริการของเขาก็ระมัดระวังครับระมัดระวัง
จริงๆวิ่งยี่สิบเอ็ด เราใช้เวลาไม่เกิน สามชั่วโมงนะครับ แต่อันนี้เพิ่มมาอีกห้า โล
แล้วก็ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านี่คือการสร้างสถิติใหม่
ก็ แต่ว่ามันเป็นเขาไงเขาค้อทุกคนจะทราบอยู่นะครับว่ามันเขามันเยอะใช่ไหม
วันนี้ใครที่เป็นคนที่สร้างสถิติใหม่ new record
ทีนี้แผนการวิ่งวันนี้คือวิ่งสี่ร้อยเดินร้อยเหมือนเดิมครับ กะว่าจะให้หนึ่ง
ของชายและหญิงได้เสื้อไปเลยนะฮะ
ชั่วโมงวิ่งให้ได้หก กิโลครึ่งนะครับ
จะได้มีโอกาสได้เสื้อที่ถือว่าเป็นเป็นแจ็คเก็ตนะครับแจ็คเก็ตแบบสวยมากจริงๆ
อยากจะจบที่ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งไม่เกินนะครับ
สวยมากจริงๆเป็น
ไปเลยครับไม่เน้นเวลาเน้นจบครับ
new record เลยนะครับของทางผู้จัดงานนะครับก็
ก็ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะจบก่อนสี่ชั่วโมงครึ่งได้หรือเปล่าไปเลย
ลุ้นเอาให้ได้นะครับเอาให้ได้ So guys, let me just tell you Khao Kho Marathon twenty twenty-five.
ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้วไปเลยไปเลยตีสี่ครึ่งคีรับ
ด้านหลังเดี๋ยวเห็นว่าม
ปล่อยตัวมาแล้วคนยังเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ ห้ากิโลเมตรที่หนึ่งครับ ใช้เวลาไปสี่สิบสามนาที ระยะทางตั้งห้ากิโลเนี้ยไม่มีอะไรมาก มีเนินเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ของจริงจะอยู่ที่ประมาณสัก กิโลเมตรที่ แปดไปแล้วถึงสิบเอ็ดนะประมาณนี้ เราจะต้องวิ่งไต่ระยะ เหนื่อย วิ่งไต่ระยะให้ไปสูงที่สุดคืออยู่ประมาณเกือบหนึ่งกิโลเลยนะครับ ตอนนี้ระยะยังชิวๆอยู่ไม่สูงมาก แต่กิโลเมตรที่แปดไปตรงหน้าวัดผาซ่อนแก้วกิโลที่สิบตรงเนี้ย สูงมาก หนึ่งกิโลนะจากที่เราต้องวิ่งไต่ขึ้นไป ไปต่อครับไปต่อ หนึ่งชั่วโมงพอดีครับใช้เวลาวิ่งหนึ่งชั่วโมงได้ไปเจ็ดกิโล เรา buffer เอาไว้ หนึ่งกิโลนะ เราต้องการจริงๆแผนคือ หนึ่งชั่วโมงวิ่งให้ได้หกกิโลนะครับตอนนี้เกินมาหนึ่งก็เป็น buffer แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปใช้ตอน วิ่งขึ้นเขาหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลคือความสูงนะครับไม่ใช่ระยะทางเอาไปใช้ทดบาดเจ็บตรงนั้นแล้วกันตอนนี้ไปต่อ ตอนนี้กิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ เริ่มเจอเนินละ เห็นไหม แต่ตอนนี้เราจะต้องวิ่งไต่เนินนี้ครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเป็น ความสูงหนึ่งกิโลนะครับ โอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก ดูเนินข้างหลัง โอ้ขึ้นมาสูงมาก ยังไม่จบนะครับที่เพิ่งเริ่ม เราต้องขึ้นเนินอย่างนี้ที่ความสูงหนึ่งกิโลเมตร เจอเนินก็เดินครับ ไม่วิ่งหรอกเจอเนินนะ หลุดมาหนึ่งเนิน และนี่เป็นอีกหนึ่งเนินดูครับ โอ้โหโคตรสูงนะ ระยะความสูงสะสมคือหนึ่งกิโลนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครวิ่งละ เดินกันล้วนๆ นี่เดินวิ่งขึ้นเนินมา น่าจะสองกิโลนะ ยังไม่จบเลยเดี๋ยวให้ดูทางข้างหน้านะ ดูดิเนินนี้นี่โคตรสุดยอด ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ เนินสูงแบบ ไม่แปลกใจนะครับที่ระยะความสูงสะสมคือหนึ่งกิโลเมตร โอ้โห โหดมากโหดมาก ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด มองไปข้างหน้าโอ้โหมันโคตรชันโคตรสูง ไหวไหม ก็ต้องไหวครับเอาให้จบ ตรงนี้เป็นจุดพักครับ เดี๋ยวให้ดูทางที่เราวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
กลับมาออกกำลังต่อ
นี่ดู ชันขนาดนี้ ตรงนี้นะตรงกลางเป็นจุดพักครับ นึกว่าจะจบแล้วดู ขึ้นต่ออีก แม่งเอ้ยสูงชิบเป่งเลย และนี่คือข้อดีของการมาวิ่งเขาค้อครับ วิวจะสวยมากตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยจริงๆจากความสวยของวิวก็มาดูกันต่อครับ ยังไม่จบนะเนินเนี่ยยังขึ้นไปอีกไกล เฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดเนินสักที กิโลเมตรที่สิบแล้วครับ ใช้เวลาไป เท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมง ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีครับ เกินเวลาแล้ว buffer หมดแล้ว แต่ก็ไปต่อตั้งแต่กิโลเมตรที่เจ็ดมาถึงตรงนี้กิโลเมตรที่สิบเนี่ย เนินล้วนๆเลย นี่ยังไม่จบเลยเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ยังขึ้นเนินอยู่เลย โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมากต้องไปนี่ครับ นี่คือหนึ่งวิวอีกมุมหนึ่งของเขาค้อครับ โอ้ยเราน่าจะขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ไต่ขึ้นมาน่าถึงหนึ่งกิโลพอดีละ ตอนนี้เป็นทางลงแล้วครับ ไปเลยปล่อยเกียร์ เอาเวลากลับขึ้นมา ช่วงนี้ก็วิ่งลงกันยาวๆครับ วิ่งลงก็ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ วิ่งลงนี่เหนื่อยนะ มันต้องเบรกตัวเอง แล้วดูวิวครับ วิวสองข้างทางโคตรสวย มีทะเลหมอกด้วย แล้วลงไปข้างหน้าเราก็จะไปเจอกับวัดผาซ่อนแก้วแล้วครับ ดูวิวครับวิวสวยมาก มีทะเลหมอกด้วย อันนี้เราวิ่งลงกันยาวๆเลยนะครับ จริงๆวิ่งลงไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ วิ่งลงก็เหนื่อยนะ เพราะว่าเราต้องเบรกตัวเอง ไม่งั้นวิ่งลงยาวๆ แล้วปล่อยเกียร์ไปเรื่อยเนี่ย มันจะหกล้ม เราต้องยั้งตัวเองครับ ดูทางลงดู ขึ้นก็โหด ลงก็โหด เอาให้สุด ตอนนี้สองชั่วโมงครับ สองชั่วโมงวิ่งไปได้ สิบสองจุดสามสาม กิโลเมตร ก็ถ้าวิ่งเพสแบบนี้ได้ก็จะจบที่ประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ไม่รู้จะคุมเพสนี้ได้หรือเปล่า แต่ไปไปตั้งเป้าไว้สี่ชั่วโมงครึ่งครับ กิโลเมตรที่สิบสามครับ ครึ่งทางแล้วใช้เวลาไปสองชั่วโมงหกนาที ถ้าวิ่งเพจเดิมก็จะจบที่ สองจุดศูนย์หก คูณสอง ก็เท่ากับสี่ชั่วโมง ใช่ สี่ชั่วโมงสิบหกนาทีครับ โอเค ลองดูสิ เราจะจบก่อน สี่ชั่วโมงครึ่งไหม แล้วนี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของสนามนี้นะครับ ต้องวิ่งข้ามสะพานลอยฝั่งตรงข้ามครับ Race Director จิตใจคุณทำด้วยอะไร ให้นักวิ่งวิ่งขึ้นเขาความสูงสะสมรวมหนึ่งกิโลเมตรนะครับ สูงมากนะหนึ่งกิโลเมตร เราให้วิ่งข้ามสะพานลอยอีก บ้า แต่จะบอกว่าสนุกมากนะครับ เป็นการ challenge ร่างกายสุดๆเลย โอเค <sighs> ขึ้นสะพานลอยครับ สนามเดียวในโลก วิ่งขึ้นสะพานลอย ก็ยังได้อยู่ ยังไหว ตอนนี้ก็มาเกินครึ่งทางแล้ว บรรยากาศบนสะพานลอยครับ นักวิ่งขึ้นมาเต็มแล้วตอนนี้ แต่ก็ลงสะพานลอย ก็วิ่งกลับไปทางนู้นเลย ขึ้นสะพานลอยแล้วมาลงสะพานลอยอีกฝั่งหนึ่งครับ ยาวๆเลย กิโลเมตรที่สิบห้าครับ ใช้เวลาไปสองชั่วโมงยี่สิบหกนาที ก็เวลายังดีอยู่ครับ สี่ชั่วโมงครึ่งจบแน่นอน กิโลเมตรสิบแปดครับ ก็ไม่วายจะมีเนินอีกนะ พอๆกับช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ดูสิครับ โหดขนาดไหน เฮ้ย กิโลสิบแปดนะเนี่ย ยังเหลืออีก หก เจ็ด แปด เหลืออีกแปดกิโล ไม่รู้ว่าเนินจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะครับ สามชั่วโมงแล้วครับ เก็บระยะได้ไป สิบแปดจุดสองเจ็ด กิโลเมตร ก็ยังตามแผนนะ เราแผนเราคือวิ่ง หนึ่งชั่วโมงให้ได้ หก กิโล หก สอง สิบสอง สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ถ้าไปเพจเดิมนะครับ สี่ชั่วโมง ก็ได้ ยี่สิบสี่ เหลืออีก สอง กิโล เพราะฉะนั้น สี่ ชั่วโมงครึ่งทันแน่นอนครับ กิโลเมตรที่ ยี่สิบ ใช้เวลาไป สาม ชั่วโมง สิบสี่ นาทีครับ ก็ยังอยู่ในแผนอยู่ สี่ ชั่วโมงครึ่งจบแน่นอนนะครับ ไปต่อจากตรงนี้เหลืออีก หก กิโลเมตรครับ สี่ ชั่วโมงครับ สี่ ชั่วโมง ตอนนี้วิ่งไปได้ ยี่สิบห้า กิโล ก็เวลาดีนะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้วิ่งได้ ยี่สิบห้า เหลืออีก หนึ่ง กิโลครับ ตั้งเป้าไว้ สี่ ชั่วโมงครึ่ง หนึ่ง กิโล ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วอ๋อตั้งเป้าหมายไม่เป็น สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีแล้วกันนะ อีก หนึ่ง กิโลไปครับ จะเข้าเส้นชัยละ ถึงแล้วครับ อีกประมาณสัก สองร้อย เมตร เข้าเส้นชัยแล้ว โคตรเหนื่อย หน้าเส้นชัยครับ กำลังคึกคักเลยครับ นี่คือคนวิ่ง สิบสาม กิโลที่เข้าเส้นชัยมารอก่อนละ กินอิ่มแล้วด้วย
ไปเดี๋ยวไปรับน้อง
ร้อยตีหลักคำยอดคำลำดับที่ห้าครับ
ลื่นด้วยลื่นด้วย ยังโคลน เดี๋ยวล้มนะเนี่ย
โอ้โห
โถ่
และลำดับที่สี่ครับ เจ็ดแปดสามหนึ่งคุณทวีศักดิ์ครุฑมาศเชิญครับ ฮะฮะ
ก็จบเรียบร้อยนะครับ เขาค้อมาราธอน จริงๆเนี่ย เขาค้อมาราธอนผมไปครั้งนี้คือครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราไปวิ่ง ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ยี่สิบสี่ กิโลมันก็คือเกินฮาฟมาราธอนไปเท่าไหร่ สาม กิโลเนาะ ครั้งที่แล้วกิ๊กก็ไป กิ๊กวิ่ง สิบ สิบสอง กิโลมั้งนะผมจำไม่ผิดนะ แต่ปีนี้ครับเราไม่ได้ไปมาหนึ่งปี ปีนี้เราไปเนี่ยจาก ยี่สิบสี่ เป็นมัน ยี่สิบหก แล้วก็กิ๊กวิ่งอ่ามินินะก็เป็นซูเปอร์มินิเป็น สิบสาม กิโลนะครับ ก็เส้นทางเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็ไปสตาร์ทปล่อยตัวที่ Route สิบสอง ซึ่งก็ไม่เคยไป เพิ่งไปครั้งนี้แหละ ก็เป็นคล้ายๆกับร้านอาหารหรือว่า community เป็นร้านอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่ไปปล่อยตัวนะ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆครับ ถามว่าเส้นทางเป็นไงก็จริงๆเขาค้อคนไปวิ่งเนี่ยเราก็ว่าโหดอยู่แล้วนะ เขาจะเรียกว่าเขาท้อมาราธอนนะครับ ปีแล้วไปวิ่งครั้งที่แล้วนะ ไปวิ่ง ยี่สิบสาม ก็ ก็ว่าโหดแต่เที่ยวนี้นะครับไปวิ่ง ยี่สิบหก จริงๆต้องบอกว่า ห้า กิโล หก กิโลแรกเนี่ยสบายๆนะครับ พอกิโลที่เจ็ดเนี่ยจนถึงกิโลที่สิบกว่าๆ สิบสาม สิบสี่ เนี่ย จะบอกว่ามันเป็น ขึ้นเขาอะครับ ระยะ ยี่สิบหก เนี่ยนะครับ เกณฑ์เนี่ย เกณฑ์คือค่าความสูงจากพื้นที่ต้องวิ่งไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เกณฑ์ความสูงเขาอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะคือพันเมตร เราค่อยๆไต่ไปเรื่อยครับ แล้วจุดพันเมตรนะผมว่าอยู่สักประมาณกิโลที่ สิบสอง สิบสาม นี่แหละ คือมันเป็นเนินขึ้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 น จนเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่แม่งจะหมดสักทีวะเนินเนี่ย มันขึ้นไปเรื่อยขึ้นขึ้นขึ้นจนเราสุดถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันคงหมดแล้วนะ พอถึงตรงจุดนั้นปุ๊บ ไม่มันไปอีกอ่ะ มันสูงมากครับ มันสูงจริง จนท้อนะ จนกิโลที่ สิบสาม สิบสี่ ก็โอ้โห มันจะเหนื่อยอะไรขนาดนี้วะนะครับ แต่แล้วก็ อ่า พอขึ้นเนินไปสุดปุ๊บ มันก็ลงนะครับ และไอ้ทางลงก็ลงชันมากนะ ไอ้การวิ่งทางลงเนี่ย ลงเนินเนี่ย ไม่ใช่ว่าสนุกหรือว่าสบายนะครับ มันก็เหนื่อยนะลงเนี่ย เพราะเราต้องควบคุมตัวเอง ตอนลงเนี่ยมันไม่ได้ออกแรงใช่ไหมครับ แต่มันต้องยั้ง ไม่งั้นมันจะหยุดไม่ได้ มันจะวิ่งพรวดเดียวไปเลย มันจะล้มนะครับ ก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆพยุงตัวเองนะ แล้วพอมาออกถนนใหญ่อะ มันก็มีแบบ มันมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ครับ เนินเนี่ยมันไม่พอนะ อีกจุดนึงเป็นไฮไลท์คือต้องวิ่งข้ามสะพานลอย ข้ามถนนใหญ่เว้ย คือแบบ โอ้โห ไอ้ race director นี่จิตใจคุณทำด้วยอะไรวะ โคตรทรมาน แต่สนุก สนุกมากนะครับ พอจากข้ามสะพานลอยเสร็จใช่ไหม เราก็จะวิ่งเข้าทางอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งไปด้านหลังของจอรี่แลนด์นะครับ ก็ไปเจอเนินอีก เนินก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ นะครับ ก็สรุปก็คือเขาค้อมันเหนื่อยมาก มันเจอเนินเยอะมาก มันก็วิ่งไปเรื่อย ผมก็ตั้งใจจะวิ่งให้จบที่ประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมมาตั้งใจอยู่ที่ว่าวิ่ง สี่ร้อย เมตร เดิน หนึ่งร้อย เมตร แล้ววิ่งให้ได้ หก กิโลภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ก็เก็บระยะเวลานะครับ ทำเวลาได้ตามที่ซ้อมไว้นะครับ <laughs> ที่ซ้อมไว้ จริงๆไม่ได้ซ้อมอะไรเลย แต่ก็ตั้งใจว่าจะวิ่ง สี่ร้อย เดิน หนึ่งร้อย นะครับ ก็มาจบที่ สี่ ชั่วโมง สิบ สิบ กว่าๆนี่แหละนะครับ ก็สนุกดีครับ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยมาก ผมว่าจะต้องตึงขาไว้สัก สองสาม วันแน่ๆเลยนะครับ ก็ครั้งนี้วิ่ง safe safe ครับ วิ่งเขาค้อวิ่ง safe safe เรื่อยๆ ไม่ได้รีบ ไม่ได้เร่งนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ย ผมจะมี ห้าสิบ กิโลที่ภูเก็ตนะครับ ก็เลยวิ่งสบายๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยมาเขาค้อนะครับ ก็อยากให้ลองมา ปีหน้าเนี่ยตั้งใจนะ ตั้งใจไว้นะ ยังไม่รู้จะไอ้นี่ป่ะนะ ผมกะจะลอง ห้าสิบ กิโลเขาค้อดู แต่มันจะบอกโคตรโหดเลยนะ เพราะผมพยายามเก็บระยะ อ่า ห้าสิบ กิโลเนี่ยให้ครบครบทุกสนามในประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าผมจะไป ภูเก็ต อัลตร้ามาราธอน ห้าสิบ กิโล เดี๋ยวดูกันครับว่าผมจะวิ่งสำเร็จไหมนะครับ เขามีเวลาให้วิ่ง เก้า ชั่วโมงนะ ผมก็ใช้เวลาเต็มๆแหละ เก้า ชั่วโมงนะครับ โอเค ครั้งนี้ ใครยังไม่เคยมาเขาค้อ แนะนำให้มา แล้วคุณจะรู้สึกมันสนุกมากๆเลยครับ เจอกันเรสหน้า สวัสดีครับ